สวัสดีค่ะ แพรขออนุญาตแชร์หมายเลขที่เกี่ยวกับเด็กๆต่อนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของการเรียนดีแล้ว สุขภาพจิตเขาก็จะสำคัญมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณลูกของบ้านไหน เขามีความร่าเริงแจ่มใสสุขภาพจิตดี เขามีความสุขป๊าป๊ามาม่าก็จะมีความสุขตามไปด้วย นั่นหมายความว่าปัญหาของคนในบ้านไม่มี แต่ถ้าลูกเราเข้าเพื่อนไม่ได้ ลูกเรามีปัญหาชอบโกหก มีปัญหาอารมณ์เสีย มีปัญหาสอนไม่ได้ มีปัญหาหลายๆอย่างไอ้นี้ค่ะ จะทำให้คนในบ้านเครียดไปด้วย บางคนเอะอะโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนทำตัวเป็นมาเฟียเก่งอยู่โรงเรียนนะคะ โอ้โห เพราะเราไม่เคยรู้เลยว่าลูกเราน่ะมีเลข7887อยู่ในนั้น เขาจะทำตัวเป็นพี่ใหญ่ ใจถึงกล้าได้กล้าเสียกล้าต่อยกล้าท้ากล้าลุย อันนี้ก็เคยเจอมาแล้วเนาะในเด็กกลุ่มนี้ก็ต้องมาแก้กันเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป คราวนี้ว่าน้องๆที่เขาใช้หมายเลขแรงๆพวกนี้ถ้าเขามีเลขถ้าเขามีเลขเสน่ห์อย่างเช่น24อะไรอย่างเงี้ยนะคะ24789อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเป็นที่รักของเพื่อนๆเขาเพราะเขาจะเป็นผู้นำครูให้ทำอะไรงานกิจกรรมไอ้นู่นไอ้นี่โอ้โหพี่ใหญ่ลุยค่ะพี่ใหญ่ลุยค่ะอะไรอย่างเงี้ยสาวกรี๊ดสาวกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเป็นแบบนั้นแต่เขาจะมีความกดดันนะคะคือเขาจะแบบว่าพอได้ใหญ่แล้วประมาณว่านางลงไม่ได้อะค่ะคือลงไม่ได้นะคะคือต้องแบบว่าต้องอัพเขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คุณจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาจะมีตัวเบรกไว้คือพอคนเราอ่ะพอเป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นที่ยอมรับของครูของเพื่อนของอะไรแล้วอ่ะในเรื่องของจังหวะเกเรชวนเพื่อนไปตีไปท้าไปต่อยหรือว่าไปเล่นอะไรแบบที่มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็จะไม่มีในเขาแล้วเราจัดเลขคุณธรรมเข้าไปให้เขาด้วยมี59มี15อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามี153ครูก็จะรักเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ต้องดูด้วยนะคะอย่าแรงก็แรงไปเลยมันก็ลำบาก ต้อง เอาตรงๆนะแพรมองว่ามันเหมือนจัดยาตามอาการพอเวลาแพรพูดเรื่องพวกนี้มันจะเหมือนพูดวนไปวนมาพูดเข้าใจยากแต่แพรไม่ได้ใช้979นะแพรไม่ได้ไม่วนขนาดนั้นนะคะถ้าฟังดีๆถ้าแชร์กันดีๆถ้าโทรคุยกันหรือปรึกษากันเนี่ยแพรจะเขียนออกมาให้เลยว่าคู่นี้แบบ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 นี้นะเรามาแก้แบบนี้แบบนี้นะว่าจะเอาน้องแบบไหนจะเอาน้องแบบไหนกลับมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพร ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเด็กๆมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปเพราะว่าสงสารเขาเวลาเขามีความทุกข์เวลาลูกหลานท่านเข้าเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่เนี่ยเหมือนจะขาดใจนะคะมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่รู้อ่ะแต่แบบแพรเข้าถึง